สหรัฐทุ่มเทเวียดนามด้วยภาษีนำเข้า0%ดีลใหญ่ที่อาจเปลี่ยนแปลงภาพลักษณ์การค้าในเอเชีย ใครคิดว่าสหรัฐจะหันมามองเอเชียอย่างจริงจัง ตอบคือตอนนี้แล้ว ในเดือนตุลาคม 2568 ที่ผ่านมารัฐบาลสหรัฐได้เปิดเผยข้อเสนอการค้าฉบับใหม่กับเวียดนาม ซึ่งมีจุดเด่นที่น่าทึ่งคือการยกเว้นภาษีนำเข้า0%สำหรับสินค้าอุตสาหกรรมและเกษตรกรรมจากเวียดนามทั้งหมด คาดว่าดีลนี้จะสรุปเสร็จในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าแต่นี่คือจุดที่คนใหญ่บางคนอาจไม่ชอบ ดีลนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การลดภาษีแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงกฎเกณฑ์การค้าในเอเชียที่อาจส่งผลกระทบต่อประเทศเพื่อนบ้าน เช่นประเทศไทย แต่ทำไมสหรัฐถึงต้องการเวียดนามมากขนาดนี้ ตอบคือเวียดนามเป็นหนึ่งในประเทศที่มีเศรษฐกิจเติบโตอย่างรวดเร็วในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การเข้าถึงตลาดเวียดนาม ที่มีประชากรกว่า 96 ล้านคน จึงเป็นโอกาสทองสำหรับผู้ส่งออกสหรัฐ นอกจากนี้เวียดนามยังเป็นฐานผลิตสินค้าที่สำคัญในเอเชีย ซึ่งสามารถช่วยลดความพึ่งพาจีนในบรรทัดข้อมูลซัพพลายเชนได้ แล้วเวียดนามได้อะไรจากดีลนี้ นอกจากการเข้าถึงตลาดสหรัฐที่ใหญ่โตแล้วเวียดนาม ยังได้รับสิทธิพิเศษ ในการส่งออกสินค้าอุตสาหกรรมและเกษตรกรรมเกือบทั้งหมด ไปยังสหรัฐ โดยไม่ต้องเผชิญกับภาษีนำเข้านี่คือโอกาสใหญ่ที่จะขยายฐานการส่งออกและเพิ่มโอกาสทางเศรษฐกิจให้กับประชาชนเวียดนาม แต่คุณรู้ไหมว่าดีลนี้มีประเด็นที่ยังคงถูกเก็บเอาไว้อย่างลึกลับ คือวิธีการที่สหรัฐจะใช้ในการตรวจสอบสินค้าทางผ่าน transshipment ซึ่งอาจถูกเก็บภาษีสูงถึง 40%ประเด็นนี้สำคัญอย่างยิ่งสำหรับเวียดนาม เพราะประเทศนี้ยังพึ่งพาจีน ในฐานะพันธมิตรทางการค้ารายใหญ่ และแหล่งวัตถุดิบหลัก ถ้าสหรัฐตรวจสอบสินค้าทางผ่านอย่างเข้มงวดเวียดนามอาจต้องเผชิญกับปัญหาทางการค้าที่ยุ่งยาก คำถามที่น่าสนใจคือดีลนี้จะส่งผลต่อประเทศไทยอย่างไร การที่สหรัฐหันมามองเอเชียอย่างจริงจังจะทำให้ประเทศไทยต้องปรับกลยุทธ์การค้าใหม่หรือไม่ และสิ่งสำคัญที่สุดคือคุณคิดว่าดีลนี้จะส่งผลดีต่อเศรษฐกิจโลกหรือไม่ มาแสดงความคิดเห็นกันในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเถอะ